สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปของช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ วันนี้เลิกงานแล้วเราก็จะมาพูดคุยกันผ่านไพ่อีกเช่นเคย จิ๊บได้ไพ่สำรับใหม่นะคะ นะเดินทางมาค่อนข้างนานนะคะ และจิ๊บก็ให้เขาพักแล้วเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ เคลียร์ พลังงานจูนพลังงานกันแล้วนะคะ จิ๊บก็ถามไพ่แล้วว่าเขาถนัดด้านไหนเนาะเขาก็ถนัดสายปกป้องสายฮิลนะคะ <laughs> สายปกป้องสายฮิลนะคะ แล้วก็เขาจะทำงานอย่างหนักเนาะ แล้วก็ ยินดีที่จะร่วมมือ ยินดีที่จะสื่อสาร ร่วมกันสื่อสาร กับจิ๊บนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะ เอาล่ะ เรามาตั้งหัวข้อกันสำหรับไพ่ใหม่สำหรับนี้กันเลยนะคะ อืม อ่า พลังงานใด นะคะ พลังงานใดที่พลังงานที่อยู่รอบตัวคุณอะพลังงานใด ที่ ไพ่อยากจะเตือนให้คุณระวัง พลังงานรอบตัวของคุณที่ไพ่อยากจะเตือนให้คุณระวังคืออะไรนะคะ ในเมื่อเขาเป็นสายปกป้องเรามาถามเขาแล้วกันเนาะ พลังงานที่เราควรระมัดระวังพลังงานรอบตัวเราเนี่ยที่เราควรระวังมากที่สุด คือพลังงานอะไร ให้พี่ไพ่เขาเฉลยออกมาแล้วกันนะคะ พลังงานที่เราต้องระวังตัวเนาะ มา ห้าไม้เท้าค่ะทุกคน ห้าไม้เท้า การปะทะเลยอะ อืม The Magician ค่ะ กิ๊บขอเปิดห้าใบ The Emperor สามใบแล้วนะ สี่ไม้เท้า แล้วก็ที่ร่วงลงมาก็จะเป็นเด็กถือไม้เท้า พลังงานธาตุไฟมาเต็มเลยนะคะ อืม พลังงานที่เราควรระมัดระวัง พลังงานรอบตัวรอบ รอบข้างเราที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ที่เราต้องระมัดระวังคือพลังงานอะไร ระวังปัญหาของเพื่อนร่วมงาน นะคะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนร่วมงานก็คนใกล้ตัวคนรอบตัวคุณนั่นแหละ ระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง การไม่เข้าใจกัน หรือปัญหาด้านการสื่อสาร การทำงานที่ผิดพลาดแล้วโยนกันไปโยนกันมาไม่มีคนรับผิดชอบอะไรเงี้ย ระวังประเด็นเรื่องนี้ นะคะ ไพ่เขาออกมาเตือนแหละ ให้เราระมัดระวังไว้นะคะ ไม่ใช่ว่าพอไพ่ออกมาแบบนี้แล้วกลัวไปหมดซะทุกอย่างจนไม่ทำอะไรไม่ได้นะคะ คนเราเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนเราอ่ะมันมีผิดพลาดกันได้ ทำงานเยอะ เปอร์เซ็นต์ในการผิดพลาดมันก็ต้องมีเยอะกว่าคนอื่นถูกไหมคะ เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ไม่มีอะไรที่มัน smooth ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีการผิดพลาด เราต้องรู้จักเรียนรู้จากข้อผิดพลาด บางครั้งอะสิ่งที่เราไม่รู้มันผิดได้นะคะแต่พอเรารู้แล้วทีนี้แหละเราจะจำนะคะเราจะจำเราจะไม่ให้พลาดอีก ถ้ารู้แล้วพยายามอย่าพลาดอีก นะคะเรียนรู้จากตรงนั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงนั้นและจำให้แม่น แล้วเราจะเป็นคนที่มีประสบการณ์อ่ะอืมประสบการณ์ของเราจะเพิ่มพูนไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเราจะได้ไม่ผิดไม่ใช่นะงานเราก็ต้องทำแต่เมื่อผิดพลาดเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะและอะไรที่มัน เอ่อยืดหยุ่นกันได้อะไรที่มันเจรจากันได้ก็พยายามใช้สติใช้ปัญญาในการเจรจากันอย่าใช้อารมณ์คุยกันและก็ อย่าโยนความคิดผิดกันไปกันมาให้ทุกคนหาตรงกลางร่วมกันหาวิธีป้องกันแก้ไขร่วมกันในองค์กรแบบนี้จะดีกว่านะคะงานจะได้เดินไปต่อเนาะอืม เนี่ยคือ ความเป็น The Magician อะคือถ้าคุณรู้แล้วว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้เป็นไปเพื่ออะไรอะมันจะแฮปปี้อะมันจะเบาเราจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นเราแก้ไขได้เราสรรสร้างอะไรต่อไปได้อะไรเงี้ยมันจะรู้สึกมันเบามันจะรู้สึกมีความสุขนะคะอืม มันจะรู้สึกตื่นเต้นมีความสุขเออทำทำได้อะไรเงี้ยค่ะอืม แล้วก็พลังงานที่ เรา <laughs> ต้องระวังนะคะนะคะนะคะ ไปแล้ว พลังงานที่เราต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือระวังผู้มีอำนาจเหนือกว่าเราเนาะการบัญชาการการสั่งงานการอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขามีอำนาจเหนือกว่าเขาก็อาจจะสั่งลงมา รับคำสั่งของเขาให้ดีๆอันไหนไม่เข้าใจทวนสอบ อย่าคิดไปเอง จิ๊บก็เป็นนะจิ๊บก็เป็นคนหนึ่งที่บางที ความแบบไม่อยากถามอะไรเซ้าซี้มันเลยคิดไปเองแล้วบางทีพองานมันพลาดมาแล้วอ่ะมันแก้ไขยากนะคะอันไหนที่เราไม่แน่ใจอันไหนที่มันไม่ชัดเจนให้เราถามให้ชัดเจนถ้าเขาจะหงุดหงิดจะเบื่อเราจากที่เราถามก็ให้เขาหงุดหงิดไปค่ะดีกว่าให้งานมันพังแล้วมาโทษเราคนเดียวเนาะเออ แบบนี้ดีกว่านะคะ สี่ไม้เท้านี่ องค์กร บริษัทหรือที่ทำงานอ่ะมันไม่สามารถที่จะมีคนคนเดียวแล้วผ่านฉลุยได้มันต้องร่วมมือกัน มันต้องประสานงานแผนกโน้นแผนกนี้คนโน้นคนนี้ร่วมมือกันเข้าใจกันเพื่อความมั่นคงเพื่อรากฐานที่มั่นคงขององค์กรของแผนกของ สถานที่นั้นๆนะคะ อืมไพ่อยากบอกประมาณนี้เนาะ ไม่มีใคร เก่งร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่สามารถที่จะมีคนเก่งคนเดียวอยู่ตรงนั้นแล้วรอดเนาะ มันต้องร่วมมือกันนะคะ แม้คนเก่งก็ยังพลาดได้เนาะ เว้นแต่ที่ไม่พลาดคือ เขาไม่ได้ทำหรือเปล่า หรือเขาทำพลาดแล้วเขาไม่ได้บอกหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานพลาด อย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจหรือหยุดชะงักหรือไม่ทำอะไรเลย ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องเป็นแบบนั้น เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะคะ เมื่อไหร่ที่เราทำงานคล่องทำงานเป็น การผิดพลาดมันก็จะลดน้อยลง หรืออาจจะไม่เกิดเลยก็เป็นได้นะคะ อืม อยากให้ทุกคนอะรู้สึกเฟรช รู้สึกสดใส รู้สึกกระตือรือร้นเหมือนวันแรกที่มาทำงานอะลองนึกถึงนะคะ ถ้าเราไม่มีงาน โหเราต้องรู้สึก อ่า จริงๆมันก็สบายแหละ แต่แหล่งที่มาของเงิน แหล่งที่มาของทรัพย์ มันไม่มีอ่ะ เงินมันเข้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำงานให้เรารู้สึกว่าเราสร้างเส้นทางของรายได้ เราสร้างเส้นทางที่มาของทรัพย์ที่มาของเงิน ให้มันเปิด เพื่อที่เงิน เพื่อที่ทรัพย์จะไหลเข้ามา หลั่งไหลเข้ามา ให้เรารู้สึกแบบนี้นะคะ ให้เรารู้สึกกระตือรือร้นว่า อืม เราดีใจที่ได้งานนี้ เราดีใจที่ได้ทำงานตรงนี้ ถ้าไม่มีตรงนี้ เราจะไม่มีประสบการณ์แบบนี้เลยนะคะ I love my job บอกตัวเองทุกวัน I love my job แม้จะรู้สึกเหนื่อยล้านะนะคะ บางทีอ่ะ ถ้าอันไหนที่เราจัดการไม่ได้ อันไหนที่มันเหนือบ่ากว่าแรงของเรา อย่าลืม เมื่อเลิกงานแล้ว วางภาระลง วางภาระลง อนุญาตให้ตัวเองได้พัก และขอให้จักรวาลจัดการต่อ ขอให้จักรวาลดูแลต่อนะคะ คือเราเต็มที่กับวันนี้แล้ว เราเต็มที่กับงานตรงนี้แล้ว ที่เหลือ ที่ยังไม่สามารถจัดการได้ หรือที่เหลือที่มันยังหนักเกินไป ขอให้จักรวาลจัดการต่อนะคะ อะไรที่ มันสุดความสามารถของเราแล้ว วันนี้เราเต็มที่แล้ว ปล่อยนะคะ ปล่อยที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล เมื่อเรารู้สึกแบบนี้เราจะไม่แบกงานกลับมาบ้าน เราจะรู้สึกเบาสบาย แล้วเราก็จะกลับมามีความสุขกับครอบครัว กับเวลาส่วนตัวของตัวเอง เราจะไม่เก็บเรื่องงานเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกจนฝันจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ประมาณนี้แหละ จิ๊บเปิดแค่ห้าใบได้ไหมสำหรับหัวข้อนี้ พลังงานที่คุณต้องระมัดระวังก็คือพลังงานความขัดแย้งเนาะ อืม ความขัดแย้ง ความเหนื่อยล้าจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับใครที่กำลังอยู่ในช่วงเหน็ดเหนื่อยจากงานก็ มาฟังคลิปนี้นะคะ เผื่อได้อะไรดีๆไป สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ